สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tenorshare Apple ได้เปิดตัว 17.3 Beta ตัวแรกให้กับนักพัฒนาในสัปดาห์นี้ ซึ่งรวมถึงฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่าการป้องกันอุปกรณ์ที่ถูกขโมย การรักษาความปลอดภัยอีกชั้นหนึ่งนี้ มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้ความอุ่นใจในกรณีที่ iPhone และรหัสผ่านของคุณถูกขโมย อุปกรณ์ที่ถูกขโมย การป้องกันจะเปิดใช้งานเมื่อโทรศัพท์ของคุณอยู่ในตำแหน่งที่ไม่รู้จัก โดยจะส่งการแจ้งเตือนทันที และการแจ้งเตือนครั้งที่ 2 ในอีก 1 ชั่วโมงต่อมา หากคุณยังไม่ได้เข้าถึงเวอร์ชัน 17.3 Beta ไม่ต้องกังวล คุณสามารถรับชมวิดีโออื่น ๆ ของเราได้ เกี่ยวกับวิธีการอัปเกรด iPhone ของคุณได้ เพื่อการตั้งค่าเพิ่มการป้องกันอุปกรณ์ที่ถูกขโมย ทำตามขั้นตอนง่าย ๆ เหล่านี้ ไปที่การตั้งค่า เลื่อนลงไปที่ Face ID และรหัสผ่าน เลือกการป้องกันอุปกรณ์ที่ถูกขโมย เมื่อเปิดใช้งานฟีเจอร์นี้ การกระทำที่ละเอียดอ่อนต้องใช้การตรวจสอบ Face ID หรือ Touch ID มีความล่าช้าในการรักษาความปลอดภัย 1 ชั่วโมง ก่อนการตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้ง อย่างไรก็ตามความล่าช้านี้จะไม่จำเป็นหาก iPhone ของคุณถูกใช้งานในตำแหน่งที่คุ้นเคย เช่น บ้านหรือที่ทำงาน หากคุณลืมรหัสผ่าน iPhone คุณสามารถลองลบโทรศัพท์ iPhone ของคุณได้ หากโทรศัพท์ของคุณอัปเดตเป็น iOS 17 คุณสามารถรีเซ็ตได้อย่างรวดเร็วจากหน้าจอ สิ่งที่คุณต้องทำคือพยายามป้อนรหัสผิด 4 ครั้ง แล้วคุณจะเห็นตัวเลือกลืมรหัสผ่านปรากฏขึ้นที่มุมด้านขวาล่าง คลิกที่มันและป้อนรหัสผ่าน Apple ID ของคุณ เพื่อรีเซ็ตโทรศัพท์ของคุณ เพื่อเข้าถึงได้อีกครั้งที่นี่ เราจะเห็นได้เมื่อทำการรีเซ็ตโทรศัพท์ของคุณ หน้าต่างจะปรากฏขึ้นพร้อมกับปิดใช้งานการตรวจสอบสิทธิข้อความ สิ่งสำคัญที่ควรทราบคือ หากคุณอยู่ในตำแหน่งที่คุ้นเคย คุณสามารถเข้าถึงอินเทอร์เฟซการรีเซ็ตได้โดยการคลิกแม้ไม่มี Face ID อย่างไรก็ตาม หากคุณอยู่ในตำแหน่งที่ไม่คุ้นเคย จำเป็นต้องมีการตรวจสอบ Face ID เพื่อป้องกันการรีเซ็ตโดยไม่ได้รับอนุญาต และป้องกันการโจรกรรม เป็นที่น่าสังเกตว่าหากเราใช้ซอฟต์แวร์บุคคลที่ 3 เช่น 4ukey คุณจะไม่พบปัญหานี้ และสามารถปลดล็อกรหัสหน้าจอได้โดยตรง การดำเนินการที่ได้รับการป้องกันอุปกรณ์ที่ถูกขโมย การดำเนินการเพิ่มเติมที่ต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์ได้โดยไบโอติก การป้องกันอุปกรณ์ที่ถูกขโมยจะมีให้บริการใน iPhone ทุกรุ่นที่รองรับ iOS 17 โดยคาดว่าจะเปิดตัวสู่สาธารณะอย่างเต็มรูปแบบในเดือนมกราหรือกุมภาพันธ์ 2024 หากคุณมีคำถามอื่นๆใดๆ แจ้งให้เราทราบ ขอบคุณที่รับชม และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ